วันนี้เพื่อ เอฟ ซี ครับ อ่า สุดตอนนั้นพี่น้อง ลุยโอ้ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมบ๊อบบี้มื้อนี้ พาพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวแลงนำกันครับมื้อนี้เลิกงานมาสองทุ่ม ช่วงโควิดนี่ก็ต้อง ซื้อกลับมากินที่ห้องนะพ่อแม่พี่น้อง ป้องกันโรคไล่ ใส่แมสล้างเจล ที่สำคัญกลับมากินที่บ้านห้ามไปนั่งที่ร้าน มื้อนี้ได้เมนู ก้อย ก้อยดิบแล้วก็ต้มขม เมนูแซ่บๆคือเก่าเหรอพี่น้องแนวมักกินยามใดก็บ่เบื่อ ซื้อมา ตอนนี้มันราคาถุงละเจ็ดสิบ อันนี้ก็ ต้มก็หกสิบ ข้าวเหนียวนี่ยี่สิบ ซื้อผักมาพร้อม ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยพี่น้องเด้อ ก่อนอื่น เผาหัวกัน เบิดนี้เพื่อ เอฟ ซี ครับ อ่า สุดตอนนั้นพี่น้อง ลุยโอ้ เขาเรียกว่าไงเลย ตุยตุยเข้าไปครับ ก้อยแนวมัก เชื่อว่าทุกคนก็มักคือกันแหละเข้ามาเบิ่ง อื้อหือ ขอแรงพี่น้องมั้งอ่ะ อื้อหือ เดี๋ยวลองต้ม ก้อยขมๆต้มขมๆ อ๋อใจกัน มากครับ ขอพี่น้อง อย่าลืม ขอบคุณติดตามเพจของผมด้วยเด้อ ผมมาสั่งเพจเรื่องผมเพิ่งสั่งเลย เลยขึ้นชื่อไว้ให้ เอทิ้งลิงก์ไว้นะพ่อแม่พี่น้อง ไปกดให้ผมเนี่ยขอบคุณ นี่ ยังไงเลยครับ ก้อยก็เชื่อป่ะ เลิกงานไม่มีอะไรกับเขาแซ่บๆนี่สุดยอดเท่านั้นพี่น้องเอ๋ย สุดเท่านั้นแล้ว อือหือ เมื่อนา ผมมันสิบห้าเลย ถ่ายอยู่บ้านผม มันค่อยมีบรรยากาศ สวนผัก ต้นไม้เสียงนกเสียงละกา แต่มื้อนี้อยู่ห้องแถวกัน เบิ่งกันไปน้องพี่น้อง อือหือ สุดยอด คมของแท้ปะ แสดงว่าร้านนี้เขาจะมืออาชีพอยู่ อือหือ ข้าวเหนียวยี่สิบบาท สำหรับมื้อนี้เลิกงานมามันก็ บ่มีร้านขายเนื้อแล้วพี่น้องก็ไปซื้อนำร้านก้อยเขาเจ้าเฮ็ด เดี๋ยวมื้อหน้าผมสิเฮ็ดก้อยสู่เบิ่ง อื้อหือ กินประมาณ สี่ห้าเดือนก็ถ่ายท้องเทื่อพี่น้องพยาธิมันมีอีหลี คำเตือน สายจุสายดิบต้องกินพยายาถ่ายพยาธิ อื้อหือ อืม มื้อนี้มาเร็วเข้มเร็วพี่น้องหิว ซัดก่อนอิ่มก่อนละ อือหือ อืมประกาศหินน่ะ เขาเรียกวาซาบิอีสาน อืม ไปกัน เรือพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมนะพี่น้องที่เข้ามารับชม เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อ อือหือ มื้อนี้มาด่วนไปบ่ มื้อนี้ค่อยเว้าบ่ค่อยเก่งพี่น้อง เมื่อยกินข้าว อืม พูดไปหากินข้าวมั้ยกินข้าวแล้วกันเดี๋ยว อื้อหือ ได้การ โอ้ย ผมสิซื้อมาสองถุงก็พอ ถุงเดียวไปแล้ว ผักสมัยนี้ก็แพงแพง ยี่สิบสี่บาท ก็ต้องซื้อเขาแล้วยังยังอยาก อืม อืม ได้กลับพี่น้อง มื้อนี้มาเร็วเข้มเร็ว อืม ต้มก็แซ่บพี่น้องก้อยก็แซ่บ ผมซื้อมาจากร้านมัตตพุทธครับ เพราะผมทำงานอยู่ระยอง เป็นเขียนป้ายว่าลาบยโส แซ่บของคนอยู่ แซ่บไปกัน น้ำซุปเข้มข้น โอเคพี่น้องมื้อนี้คลิปนี้สั้นๆมากินข้าว แลงนำพ่อแม่พี่น้อง จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับขอให้ทุกทุกคนที่ดูจนจบถึงตอนนี้นะ ร่ำรวยร่ำรวยสุขุสุขคนกราบสวัสดีครับ